ห้าตัวนะ
เฮ้ย อ้าวอ้าวออกสิออกสิออก ออกมาเร็วมาถึงบ้านแล้วออกมาเร็ว เร็วเร็ว
ทางนี้
ทางนี้ทางนี้ เร็วเร็ว ขอบคุณครับ โอ้ยโอ้ย โอ้ย มามาตามมาไปกินไปกินนมกัน มา มามาเร็วเร็วเร็ว มาเร็วเร็ว ออกมาแล้วครับออกมาแล้วกลับบ้านกลับบ้านมาเร็ว โอ้ นี่นะครับมาถึงก็หิวข้าวกันเลยนะครับ หิวข้าวหิวนม เร็ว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 มากินเร็ว อ้าวเร็วเร็วกินข้าวกินนมกัน โอเคไหม